สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรล้างตู้นะคะ EP ที่ 13 นะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งที่ 50 บาทเนาะ วันนี้ น่าจะไม่เกิน 80 นะคะ 50-80 นะคะ ราคานี้ปูขอเป็นขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไปเนาะ ค่าส่งแบบโอนเหมาเหมา50 บาท แบบเก็บปลายทางเหมาเหมา70 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ เรามาดูตัวที่ 1 กันเนาะ ส่วนมากวันนี้ตับจังหวัดจะเป็น 2 ต้นในกระถางนะคะ จังหวัดที่ 1 จะเป็นจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่ชลบุรีมี 2 ต้นในกระถางนะคะ ปูแบ่งให้ที่ 80 บาทนะคะ ตับจังหวัดนะคะ วันนี้ส่วนมากจะเป็น 2 ต้นในกระถางเนาะชลบุรีนะคะ ปูขอสงวนในการ เลือกเนาะ นี่นะคะไซส์เขาก็จะค้ากันไปนะคะ แต่มี2ต้นคุ้มแน่นอนนะคะชลบุรี จังหวัดต่อไปจะเป็น จังหวัดตรังนะคะ จังหวัดตรัง นี่นะคะ จังหวัดตรัง จังหวัดต่อไปจะเป็น ศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษ2ต้นในกระถางเนาะวันนี้ปูจะเอาตับจังหวัดมาแบ่งปันก็คือมี2ต้นในกระถางทั้งหมดนะคะ กระถางละ80 บาทนะคะ คุ้มๆเลยเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะศรีสะเกษนะคะ จังหวัดต่อไปจะเป็นนราธิวาสนะคะนราธิวาสนะคะนี่80 บาทเนาะชลบุรีตรังศรีสะเกษนราธิวาสนะคะ นี่นะคะ80 บาท เรามาดูต้นต่อไป ต้นต่อไปต้นนี้จะเป็น ขอนแก่นน่าจะว่างแค่กระถางเดียวเนาะ นี่นะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ80 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นพันดาว พันดาวนี่ก็ ดูก่อนเนาะ2ต้นในกระถางนะคะ พันดาว60 บาทนะคะปูให้ที่60 บาทเนาะพันดาวมี2ต้นในกระถาง ต้นต่อไปจะเป็นเหมือนฝันนะคะเหมือนฝันนี่จะมี เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ2ต้น2ต้นนะคะ เหมือนฝันปูก็ขอที่80 บาทนะคะเหมือนฝันเนาะ2ต้นในกระถาง นี่นะคะ เหมือนฝันนะคะเอา โตอีกนิดให้เขาค่อย up size ให้เขานะคะเหมือนฝัน2ต้นในกระถางนะคะ80 บาท ต้นต่อไปจะเป็นปีมะโรงนะคะนี่สวยๆเลย ปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงปูให้ที่70 บาทนะคะปีมะโรงปูมีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะวันนี้ นี่นะคะสวยๆชมพูแบบนี้เลยนะคะล้นกระถาง4แล้วนะคะ70 บาทเนาะปีมะโรงว่ามีมา3กระถาง นี่นะคะ ปีมะโรงนะคะ ใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะแต่ปูจะเป็นคนเลือกต้นให้เนาะ นี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะก็จะเป็นตับจังหวัดนะคะตัวนี้จะเป็นจังหวัดราชบุรีนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะตัวนี้ปูให้ที่50 บาทนะคะราชบุรีนะคะนี่ มี2ต้นในกระถางนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เลยโตแล้วนะคะ ราชบุรีนะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็นตัวนี้จะเป็น ดาวเหนือเนาะดาวเหนือเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ บางตัวก็เริ่มกัดนะคะส่วนใบเล็กๆเหลืองๆบาง ตอนส่งปุ๊บก็อาจจะดึงออกให้เนาะมันก็จะแพ็คยากนะคะก็ออกนิดหน่อยนะคะนี่ ก็2ต้น3ต้นนะคะ นี่นะคะดาวเหนือเนาะ60 บาทนะคะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย ปูปลูกเป็นฟอร์มกอให้เลยนะคะดาวเหนือนะคะนี่60 บาท นี่นะคะ เนี่ยใบเล็กๆน้อยๆนะปูก็จะดึงออกให้เนาะเพราะว่าเวลาแพ็คมันยากนะคะนี่ปิดหน้าดินเนาะ60 บาทนะคะดาวเหนือเนาะ ต้นต่อไปนะคะเป็นตับจังหวัดเนาะจังหวัดนครนายกนะคะนครนายกมีต้นเดียวในกระถางนะคะ50 บาทเนาะ นครนายกนะคะ ใครสะสมอยู่นะคะหรือจะเอาไปขายต่อนะคะทำราคาได้เลยนะคะ50 บาท นครนายกนะคะ50 บาท มาดูต้นต่อไปจะเป็นอุดรนะคะอุดรนี่มี2ต้นในกระถางนะคะปูให้ที่70เนาะ ก็จะค้ากันไปนะคะมี80บ้าง70บ้างนะคะตับจังหวัดนะคะ นี่ มี2ต้นในกระถางนะคะอุดร70 บาท นี่นะคะจังหวัดอุดร ต้นต่อไปนะคะจะเป็นหนุมานถวายแหวนนะคะนี่นะคะไซส์ก็โตแล้วนะคะ50 บาทนะคะหนุมานถวายแหวนนะคะ50 บาท นี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นอุ้มทองอุ้มทองมี2ต้นในกระถางนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ50 บาทนะคะ อุ้มทองนะคะนี่นะคะ บางใบถ้าใบไหนเหลืองปูก็จะดึงออกให้เลยเนาะนี่นะคะอุ้มทองมี2ต้นในกระถางนะคะ50 บาท ถวายแหวนก็50นะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ50 บาทนะคะ ไซส์นี้ up เอาไป up ขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะนี่นะคะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะสวยๆแบบนี้เลย50 บาทนะคะ มาดูต้นต่อไปจะเป็นเกาะเกร็ดนะคะนี่เกาะเกร็ดเจน1เนาะ นี่นะคะหลอดใหม่โผล่มาแล้วนะคะนี่ด่างสวยๆเลย ไว้ที่70 บาทนะคะ นี่นะคะเกาะเกร็ดนะคะนี่โผล่มาแล้ว70 บาทนะคะเกาะเกร็ดเจน1เนาะเกาะเกร็ด70เข้าเฝ้า50นะคะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นเงินแสนแผงนะคะ นี่นะคะเงินแสนแผง50 บาทนะคะ ไซส์โตๆเลยเงินแสนแผงเนาะนี่นะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็นไผ่ด่างนะคะ นี่นะคะผมได้มาในนามไผ่ด่างเหมือนกัน นี่นะคะ นี่2 ใบ 3 ใบนะคะ3 ใบเนาะ ไว้ที่60 บาทนะคะไผ่ด่างเนาะ นี่นะคะไผ่ด่างด่างขาวนะคะ ก็จะเป็นเหลืองอ่อนๆนะคะนี่ ด่างทุกใบนะคะไผ่ด่างนะคะ60 บาทเนาะ นี่นะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป จะเป็นฟอร์มกออีกแล้วนะคะ จะเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะ มี2-3 ต้นเลยนะคะนี่เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะหาดเจ้าหลาวนะคะ70 บาทนะคะ70 บาทเนาะนี่นะคะ นี่เป็นกอแบบนี้เลยนะคะใครไวใครได้นะคะ70 บาทนะคะหาเจ้าหลาว นี่นะคะหาเจ้าหลาว70 บาทนะคะโอ้ เป็นกอเลย มาดูต้นต่อไปจะเป็นสยามพหุรงค์นะคะ2 ต้นในกระถาง50 บาทเนาะ สยามพหุรงค์นะคะมีมาแบ่งอีกนิดหน่อยเนาะ พอคลิปก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ สยามพหุรงค์50 บาท ต้นต่อไปจะเป็นพัทยานะคะนี่พัทยา50 บาทเนาะ นี่นะคะพัทยา50 บาท นี่นะคะ พัทยา50 บาท สุนทรภู่มี2ต้นในกระถางนะคะ80 บาทเนาะสุนทรภู่นะคะไม้เก่าความสวยก็จะมาตอนโตเต็มที่นะคะก็จะเริ่มกัดหน้าไปเรื่อยๆเนาะ10 บาทต้นต่อไปจะเป็นหนุมานอาสานะคะ70 บาทนะคะหนุมานอาสาเนาะ70 บาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นสุพรรณหงษ์นะคะสุพรรณหงษ์เนาะไซส์ก็จะประมาณนี้นะคะ2ใบ1หลอด2ใบหลอดใหม่ก็กำลังจะมานะคะสุพรรณหงษ์นะคะปูให้ที่80 บาทเนาะนี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้เลย นี่นะคะสุพรรณหงษ์นะคะ ดูรูปต้นแม่ได้เลยเนาะนี่ บางอันก็จะเริ่มกัดนะคะกัดสีเนาะ นี่นะคะ มีมาแบ่ง4กระถางนะคะวันนี้สุพรรณหงษ์นะคะ80 บาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นนายมั่นปืนยาว นี่นะคะมี2ต้นในกระถางนะคะนายมั่นปืนยาวเนาะวันนี้มีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะกระถางละ80 บาทนะคะนายมั่นปืนยาว รอบก่อนมีนายเมืองไปแล้วรอบนี้มีนายมั่นนะคะ นี่นะคะ มี2กระถางเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานหักด่านนะคะหนุมานหักด่าน50 บาทเนาะหน้าเริ่มมาแล้วนะคะนี่นะคะไซส์โตมากเอาไป up size ได้เลยนะคะ หนุมานหักด่านนะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็นเดือนกันยายนนะคะไซส์โตเหมือนกันเนาะ50 บาทนะคะเดือนกันยายนนะคะ50 บาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นนางรักสดเทวีนะคะเป็นฟอร์ม3ใบเนาะนี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ half half ก็เกือบ half ก็มีเนาะไซส์ก็ประมาณนี้นะคะนางรากสดนะคะ60 บาทนะคะนี่นะคะก็จะเป็นฟอร์ม3ใบ4ใบบ้างนะคะนี่ แต่ไซส์โตแล้วนะคะ60 บาทเนาะนางรากสดนะคะ นี่นะคะป้ายทุกใบแน่นอนนี่นะคะ60 บาทนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นองคุลิมานนะคะองคุลิมานจะอยู่ที่50 บาทนะคะ องคุลิมาน50 บาท สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ